คนที่เกิดวันจันทร์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าคุณมีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ จะมารู้คำตอบได้จากคลิปนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ในเรื่องความรักค่ะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะโดนผู้ใหญ่นะคะ กีดกันหรือว่าให้เลิกคบให้หยุดคบกันไปก่อน หรือว่าอยู่ห่างๆกันไปก่อนนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีคนมาชอบคุณนะคะ ให้ดูไว้ก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า เขาแต่งงานหรือยังนะคะ คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ที่มีจิตใจค่อนข้างดีค่ะ เป็นคนที่ดีมีน้ำใจนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปไหว้พระตามชนบทนะคะ ที่มีการบนรูปปั้นไก่นะคะ ขอพรในเรื่องความรักค่ะ ถวายดอกบัวปล่อยนกนะคะ ปล่อยปลานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ